สวัสดีครับ หนุ่มพูลสวัสดิ์พุ่มชัยนะครับผมวิถีชนคนเฝ้าสวนครับ ก็ วันนี้ก็อยากจะคุยอะไรกับ พี่น้องของเพื่อนบ้างนะครับที่ ติดตามรับชมช่องหนุ่มพูลสวัสดิ์พุ่มชัยนะครับผม วันนี้อากาศก็ ครึมๆนิดๆนะครับแต่ว่าก็อากาศเย็นอยู่นะผมยังอยู่ที่ขนำนะครับ พอดีลงจากสวนก็ ไปเก็บลงกองมานะครับที่เหลือจาก กระรอกกินนะครับก็ประมาณ 4-5 เข่งได้นะครับลังสาดหอมลังสาดเกาะนะครับนี่ จะให้ดูช่อ ลูกใหญ่มากเลยนะครับผม นี่นะครับ ไม่ได้ขายแล้วครับผมปีนี้ก็หล่นร่วงเต็มไปหมดเลย เก็บมาตะกร้าหนึ่งนะครับนี่ ถังหนึ่งครับไม่ใช่ตะกร้าหนึ่ง แป๊บเดียวนะครับประมาณ5 นาทีขึ้นใช้บันไดขึ้นก็ ใช้กรรไกรตัดนะครับผม นี่ร่วงบ้างแล้วนะครับ ดูลูกครับ ใหญ่มากนะครับลังสาดหอมลังสาดเกาะ ก็ ต้มน้ำร้อนกินกาแฟครับฟังเพลงเบาๆที่ขนำ นะครับผม เดี๋ยว จะให้ดู <laughs> ลูกใหญ่จริงๆครับนี่นะครับลังสาดหอม อันนี้พันมาจากเกาะสมุยนะครับ หล่น อันนี้ก็ต้องมีไว้ตลอดนะครับ เจล ล้างมือ ให้ดูว่า ก็ วันนี้ตื่นตั้งแต่ 3:30 นะครับตื่น 3:30 วันนี้ก็คงจะต้อง หยุดพักผ่อน1 วันนะครับเพราะว่า พรุ่งนี้ก็ต้องไปฉีดวัคซีนเข็มที่2หวานนะครับนี่ขนาดตอนเช้าๆอยู่เลย ดูเนื้อเขาครับ เป็นแก้วเลย เสียดายมากนะครับลูกใหญ่หล่น พอเย็นๆก็ กระรอกอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับ ใหญ่กับ หัวหน้าผมเองนะ ขึ้นแจกไม่ไหว ก็เอามาตั้งไว้ที่ขนำ ของแจกก็แจกเยอะเกินไปมันก็ นะ ปล่อยให้หล่นนะครับกระรอกอะไรมากิน ก็ขอบคุณด้วยนะครับ สำหรับ ทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้กับหนุ่มพูลสวัสดิ์นะครับเมื่อวานก็มีเจ้าหน้าที่จากสภ.พนมนะครับพี่ พี่น้องของเพื่อนนะครับก็มาเยี่ยมที่ขนำ FC ด้วยนะ FC ก็มาตรวจเยี่ยมปกติ มาดูว่าขนำของผมเป็นไงบ้าง <laughs> ลังสาดหอม กับลังสาดบ้านมันจะแตกต่างกันนะครับ ลังสาดบ้าน มันจะมียางนะครับ แต่นี่ไม่มียาง นะครับ เนื้อเขาจะใสมากเลย เดี๋ยวก็ตั้งไว้ที่ขนำนี่นะครับผม ตาเล็กตาเสรีอะไรตาเควดอะไรมาก็พอได้กินกัน ยังมีเยอะครับประมาณ 3-4 เข่งได้นะครับ ที่เหลือจากหล่นแล้วก็เหลือจากกระรอกกินนะครับผม กระรอกเยอะครับข้างๆบ้าน บางทีก็มีพวกอีเห็นอะไรลงมากินเหมือนกันนะครับเปลือกเต็มไปหมดเลยครับใต้โคน เหมือนคนกินเลยนะครับ มาครับ เช้าๆเลยนะครับบุกเช้าๆเลยข้าวอะไรยังไม่ได้กินนะ น้ำยังไม่ได้อาบนะ ชิมดูหน่อยนะครับเพราะว่า ช่วงนี้ก็ อยู่ที่ในขนำก็ไม่ได้ ออกไปไหนนะครับตกแต่งนู่นนี่นั่น เรื่องต้นไม้ต้นอะไรนะผมจะพิถีพิถันมากนะครับเรื่องการปลูกต้นไม้ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อที่จะ เตรียมไว้นะครับหลังโควิด -19 โควิดซาค่อยว่ากันนะครับ พี่น้องของเพื่อนทีมงาน ญาติๆเดินทางมาเยี่ยมก็จะได้มีที่สำรอง นะครับให้พักผ่อนกัน ก็โฮมสเตย์ได้แล้วครับ ใครอยากแคมปิ้ง ก็ได้นะครับผม ความจริงมันไม่เปรี้ยวเท่าไหร่ครับแต่ว่า มันยังเช้าอยู่นะครับผม กินลังสาดเล็บต้องดำอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามัน น้ำหวานน้ำอะไร เดี๋ยวต้องพาไปน้องแนนน้องแนนไม่ค่อยชอบกินเท่าไหร่ เม็ดนี้ผมก็จะโยนไว้ในสวนยางนี่ครับ ให้เขาได้งอกขึ้นมา น่าทำพันธุ์มากเลยนะครับพันธุ์ ถ้าเป็นช่วงเดือน10ทุกปีที่ผ่านมาผมจะตัดไปทำบุญที่ระนองนะครับที่ บ้านคุณพ่อคุณแม่นะครับที่ระนอง พอพระฉันเพลอะไรเสร็จนะครับ ลังสาดผมนี่เวลาถือมาเป็นถาดก็จะ มีวัยรุ่นจองกันนะครับ <laughs> ปีนี้หล่นนะครับก็คงจะไม่ได้ไป ทำบุญเดือน10นะครับ ก็เป็นการรวมญาติของคนใต้นะครับผม ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ นี่ ให้ดูนะครับ ชิมลังสาด เกาะลังสาด ถ้าเขาเรียกจริงๆเขาเรียกว่าลังสาดเกาะหรือว่า ลัง หน้าลางสาดหวานนะครับ ลางสาดหวานหรือว่า ลางสาดหอมขออภัยครับลางสาดหอม นะครับก็ที่นี่มีนะครับนี่พันมาจากเกาะสมุยเลยนะครับผม ก็ให้ดูนะครับวิธี ได้ทักทายกับเพื่อนๆบ้างนะครับผมไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมก็ พยายามที่จะลงอยากจะลงคลิปนะครับต่อไปก็คงจะมีการทำ อาหารอะไรกินกันเล็กๆน้อยๆนะครับตามความเป็นอยู่ของวิถีชนคนเฝ้าสวนนะครับแล้วก็อาจจะมี ดนตรีอะไรบ้างนะครับเล่นเพลงร้องเพลงนะครับกีตาร์อะไรก็ออกมาเตรียมไว้หมดแล้วนะครับผม ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตาม และก็ส่งกำลังใจมาถามไถ่ให้กับหนุ่มพูลสวัสดิ์ พุ่มไชยนะครับผม ก็ขอให้ทุกท่านนะครับอยู่รอดปลอดภัยจากโควิด -19 นะครับ ดูก่อน หนวดเฟื่อฟ้า ไม่ค่อยได้แต่งเลย สรุปว่า ขนำผมนะครับ14 วันนะครับ2 อาทิตย์เต็มๆที่ ตั้งแต่เริ่มทำมา แล้วก็ พักได้นะครับผมงบประมาณก็ ไม่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าหากว่าซื้อกระเบื้องหรือว่าซื้อไม้ซื้ออะไรนะครับแล้ว ก็คงจะหลายตังค์อยู่นะครับแต่ว่านี่ผมใช้ของเก่าทั้งนั้นเลยนะครับเสา ก็ตาเล็กให้มานะครับแล้วก็สายไฟก็ตาเล็กก็ให้มา <laughs> น้องเจ้าหีด้วยนะครับผู้ช่วยหมู่ที่4นะครับก็ขอบคุณด้วยแล้วก็ตาเสรีก็มา เดินไฟให้นะครับแล้วก็ตาเควส ก็มา ช่วยยกนะครับวันแรก ก็ขอบคุณนะครับที่ ยกขนำให้ผมนะครับเพื่อที่จะได้เตรียมต้อนรับนะครับทีมงานนะครับมากินกาแฟอะไรกันก็ กาแฟก็กินได้ทั้งวันนะครับริมคลอง อยากจะเล่นน้ำก็เล่นกันนะครับผมโอเคนะครับ ก็ คิดถึง FC ทุกๆคนนะครับมีผู้ติดตามเพิ่มเติมก็รู้สึกภูมิใจนะครับจะได้มีกำลังใจที่จะทำคลิปต่อไปนะครับผม ก็ฝากถึง เพื่อนๆที่มีช่อง YouTube ด้วยนะครับใครที่ติดตามก็ ขอให้เม้นบอกด้วยผมจะได้ติดตามกลับไปนะครับผมเพราะว่าบางที ผมก็ไม่ค่อยได้เปิด เท่าไหร่นะครับ <laughs> ช่วงนี้นะครับเพราะว่าอยู่ด้านล่างนี่ Wi-Fi ไม่มีนะครับอยู่ที่บ้านก็ขึ้นไปนิดเดียวนะครับประมาณ 30-40 เมตรนะครับ จะไปเปิด Wi-Fi หรือว่าไปอัพอะไรลง YouTube ครับผม เดี๋ยวต่อไปก็คงจะต้อง เดินเรื่อง Wi-Fi ที่กระหน่ำอีกจะได้ฟังเพลงอะไรบ้างนะครับเวลาทำงานนะครับผมก็คลิปนี้นะครับ ก็แค่นี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้า นะครับก็ขอให้ทุกท่านอยู่รอดปลอดภัยจากโควิด -19 นะนี่ อยู่บ้านสวนก็อย่างนี้นะครับ ขยันปลูกก็มีกินนะครับผม ถ้าหากทุกท่านมาในช่วงนี้นะครับโอกาสหน้าก็คงจะได้ชิมลังสาดเกาะที่บ้านผมแน่นอน นะครับไปแล้วนะครับผม กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหนุ่มพูลสวัสดิ์พุ่มไชยด้วยนะครับผมวิถีชนคนเฝ้าสวนแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวให้ดูกีตาร์ เตรียมมาแล้วนะครับ เตรียมมาแล้วนะครับผม นี่ มืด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  มืดนิดนึงนะครับ พอได้กิน ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับยามเช้ามีเสียงนกเสียงอะไรร้อง